ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อาจารย์ปรเมศวร์ยืนยัน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองไม่มีทางจับแพะ ออกโรงปรามทนายตั้ม ถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ จากทางรายการโหนกระแส ได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี ในมุมของข้อกฎหมาย ซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะหรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ไม่ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง 8 ศพที่กระบี่ พังงา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง คำถามถัดมาจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่หรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับ ท่านแถลงในมุมท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ ก็อีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่หรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า นี่แหละคือประเด็น การทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วาง ทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์ครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหม เขาพูดอะไร เราไม่รู้ ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคน คำถามถัดมา ตอนแรกเขาบอก ไม่มีคนเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็น อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าต้องมี ไม่งั้นตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยหรือ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพราก ต้องมีคนเห็น คนอาจเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกัน เช่น คนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้นเห็นตอนนั้นต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าล่าสุด เสรีพิสุทธิ์ซัดศิระไม่ฉลาด ชอบโหนคดีดัง หลังโยนคดีลุงพลให้กมธ.ปปช.สอบต่อ เมื่อเวลา 8:30 น. 17 มิถุนายน ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีที่ประชุมกมธ.กฎหมาย ที่มีนายศิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐเป็นประธาน มีมติส่งเรื่องที่ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความ และนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ยื่นหนังสือร้องเรียนขอให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ในการออกหมายจับลุงพลว่า ตนบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่ใช่งานของนายศิระ เพราะ คนที่เป็นประธานกรรมาธิการเมื่อได้รับฟังเรื่องตั้งแต่ต้นก็ควรจะรู้ว่าเรื่องนั้น อยู่ในหน้าที่ของตนหรือไม่ ความจริง ถ้านายศิระฉลาดเมื่อประชุมแล้วรู้ว่าไม่ใช่หน้าที่ก็ทำหนังสือส่งมาให้ตนก็จบแล้วดีกว่าไปแถลงข่าวจนทำให้ประชาชนรู้ว่านายศิระไม่รู้เรื่องเพราะอยากเป็นข่าวอยากออกทีวีทุกวันเพื่อหาเสียงเอาเรื่องการเมืองเป็นหลักโดยไม่ได้ใส่ใจหน้าที่ของตัวเอง อย่างไรก็ตามหากมีการส่งเรื่องมาให้ตนพิจารณาก็จะรับไว้และดำเนินการตามหน้าที่ต่อไป เมื่อถามว่า เป็นการโยนเรื่องร้อนให้พิจารณาหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่า ตนมองว่าไม่ใช่เป็นการ โยนงานมาให้เพราะ ตอนนี้นายศิระคงสำนึกแล้วว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง ก่อนหน้านี้ก็เที่ยวสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะ กรณีที่ เป็นเรื่องดังๆเช่นคดีบอสอยู่วิทยา ซึ่งทุกคนก็ทราบดีแล้วว่า มีการทุจริต ปฏิบัติหน้าที่มิชอบและเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการของตนซึ่งตนกำลัง ดำเนินการอยู่ใกล้จะแล้วเสร็จแต่นายศิระก็เอาบ้าง ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองทั้งนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกลับส่งคนที่ ไม่มีความรู้มาทำหน้าที่เพื่อเป็นการตอบแทนกันจึงทำให้เกิดปัญหาเดือดร้อนไปถึงประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดวันอยู่บำรุงเผย เคยโดนทัวร์ลงเรื่องของลุงพลพร้อมเตือนสติ เสพข่าวอย่างมีสติ วันอยู่บำรุงโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เผยเรื่องราวเคยถูกทัวร์ลงเพราะถามเรื่องลุงพลพร้อมแนะนำให้เสพข่าวอย่างมีสติฝากให้คิดออกหมายจับเรื่องลุงพล วันอยู่บำรุงนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 26 สังกัดพรรคเพื่อไทย และบุตรชายของร้อยตำรวจเอก เฉลิมอยู่บำรุงอดีตนักการเมืองคนดังแห่งย่านบางบอน ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวชื่อว่า วันอยู่บำรุงเกี่ยวกับประเด็นข่าวของลุงพลชัยพลวิภา ที่ถูกออกหมายจับกลายเป็นผู้ต้องหาคดีเสียชีวิตของน้องชมพู่หลานสาววัย3 ขวบ โดยระบุข้อความว่าหลายเดือนก่อน ตอนที่เกิดกระแสบ้าบอคอแตก หลงละเมอเพ้อพกลุงพลแห่งบ้านกกอกนั้น ผมได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook และไลฟ์สด ประมาณว่า ลุงพลเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก หรืออย่างไรหรือเป็นผู้ทำคุณงามความดี ให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงเหรอ ทำไมถึงมีผู้คนสดุดีโอนข้าวโอนของ เงินทองให้กับเขาเป็นจำนวนมาก เท่านั้นแหละติ่งผู้จงรักภักดีของลุงพล พาทัวร์มารุมด่าผมว่า เงินก็เงินกู กูจะให้ลุงพล อย่ามาเสือกอิจฉาลุงเหรอ ทำนองนี้และอื่นๆทั้งที่ผมไม่เคยพูดสักคำว่าลุงพลเป็นผู้ต้องหา ผมพูดแต่เพียงว่า ลุงพลและคนอื่นๆ ในบ้านกกอกคือผู้ต้องสงสัย มาวันนี้ตำรวจออกหมายจับลุงพลเป็นผู้ต้องหา ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป ถ้าผิดจริงก็ต้องติดคุก รับกรรม แต่ถ้าสู้คดีแล้วชนะก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นกำลังใจให้ FC ลุงพลทุกท่านนะครับอ๋ออย่าลืมโอนเงินช่วยประกันตัว ลุงด้วยปล.ผมไม่เคยรู้จักและไม่เคยโกรธเคืองกับลุงพลเป็นการส่วนตัว เสพข่าวอย่างมีสติกันนะจ๊ะ ข้อสังเกต ออกหมายจับลุงพลในวันเกิดแม่น้องชมพู่และเป็นช่วง เดียวกันกับที่ประชุมสภาพิจารณางบประมาณปี 2565 ฝากไว้ให้คิด ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกล่าวว่า ฝากว่าทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดเราก็ทำตามสัญญาแต่ว่ามันยังไม่จบเราก็จะทำต่อไป ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าสำหรับคดีนี้มีการใช้พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เราใช้ทุกอย่างที่เรามีในการทำงานเรามองไปนอกองค์กร ว่าเครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรบ้างที่นำมาใช้ได้บ้าง แต่ตนไม่ขอเปิดเผยเพราะเกรงว่าจะกระทบกระเทือนกับการทำหน้าที่ ขอฝากสังคมเป็นบทเรียนว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมมีความซับซ้อนหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่แตกต่างจากคดีอื่นคือการไต่สวนบนโลกโซเชียล ซึ่งเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ ขึ้นในคดีเกาะเต่าแต่ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว ตนไม่อยากจะเชื่อว่า มีประชาชนหลายคนติดตามคดีนี้จนเสพติดชนิดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เกิดอาการแบบนั้น อาจเป็นเพราะภูมิคุ้มกันในเรื่องของโซเชียลไม่เพียงพอและสังคมเราก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดๆหากเทียบเคียงกับในต่างประเทศก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีการไต่สวนตั้งข้อหาแตกประเด็นลากยาวไปถึงเรื่องของไสยศาสตร์ซึ่งเป็นบทเรียนกับตัวตนเองด้วยว่า มันไปได้ถึงขนาดนี้ ก็ฝากว่าเสพเรื่องพวกนี้ให้ใช้วิจารณญาณบางคนบอกตนว่าให้หยุดตามคดีนี้สัก2 อาทิตย์และสุขภาพจิตท่านจะดีขึ้น คดีนี้เราใช้นิติวิทยาศาสตร์ประกอบกับ วิชาการ ไม่มีศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเพียงอย่างเดียวที่จะพิสูจน์ความผิดได้ บางคนถามว่าทำไมมันนาน มันช้าตนก็บอกว่ามันก็มีศาสตร์ใหม่ๆที่เราเอามาใช้ในเรื่องนี้ ซึ่งการเอามาประยุกต์กับการสืบสวนก็ต้องสามารถอธิบาย หลักความคิดทางวิชาการของศาสตร์นั้นๆว่า ตัดสินแบบนี้คิดแบบนี้ บนพื้นฐานของหลักวิชาการเรื่องอะไรเราก็ต้องไปหา นักวิชาการมารองรับทฤษฎีหรือแนวความคิดแบบนี้ เหมือนเราบอกว่าจะคำนวณความเร็วของรถ มีสูตรในการคำนวณ พนักงานสอบสวนต้องไปหาว่าคุณเอาสูตรนี้มาจากไหน มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราจะหาธาตุต่างๆที่อยู่ในเส้นผม ก็ต้องบอกได้ว่าไปเอาวิชานี้มาจากไหน โลกนี้มีใครยอมรับบ้าง ความถูกต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์ทฤษฎีโต้แย้งมีหรือไม่ เรารวบรวมทุกอย่าง ทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ วัตถุพยานพยานบุคคลพยานแวดล้อม หลักวิชาการต่างๆ ทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไป หลักพฤติกรรมศาสตร์ แม้กระทั่งไสยศาสตร์ และความเชื่อต่างๆ รวบรวมเอามาวิเคราะห์ทั้งหมด ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าที่มีการออกหมายจับลุงพล หรือนายชัยพลในช่วงนี้ เพื่อต้องการกลบกระแสข่าว ศึกอภิปราย งบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า ต้องไปถามคนที่โยงเรื่องนี้ ว่าไปเอาความคิดนี้มาจากไหน